ใครว่างๆเข้ามาดูส้มๆและเจ๊หมอกกันได้นะคะ วันนี้เราเปลี่ยนเวลามาทักทายตอนกลางคืนค่ะ ส้มๆเรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีใครมาดูเราเราไลฟ์ไหมเนาะ ส้มๆเรียกแขกสิ วันนี้จะมีใครมาดูน้องไหมหึ ส้มว่าวันนี้จะมีใครมาดูน้องไหมครับ เจ๊หมอกคะเจ๊หมอกว่าจะมีใครมาดูน้องไหมคะเจ๊หมอกเจ๊หมอกสนใจหน่อย จะมีใครมาดูน้องไหมนะวันนี้ลุ้นกันลุ้นกันหน่อย มาดุนมาดุนกันว่าจะมีใครเข้ามาดูเราไหมนะ จะมีใครเข้ามาดูเราไหมนะ ให้ดูแมวให้ดูแมวหางกลมดีกว่า หางกลม อ้าวส้มๆมีคนมาดูส้มแล้ว สวัสดีค่ะ ส้มๆหันมาทักทายสิ ส้มหันมาทักทายทุกคนหน่อยหรือให้ดูหางก่อน มาดูแมวหางกลมมาดูแมวหางกลมน้องนอนโชว์อ่ะ สวัสดีครับ ส้มส้มสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดียังสวัสดีค่ะ คนนี้เจ๊หมอกนะคะ ส่วนคนนี้ส้มส้มแมวหางกลมครับ แมวหางกลมครับ ซื้อถาดมาให้ใหม่ไม่นอนนะครับ อันนี้คือถาดที่ชอบชอบจริงๆเนี่ย แล้วตัวเองก็นอนล้นถาดเนี่ยเนี่ยตัวเองก็นอนล้นถาดเนี่ยหืม แล้วตัวเองก็นอนล้นถาดเลยกัดเลยกัดเข้าไป เอาถาดใหม่ให้ไม่เอาครับ ชอบจริงๆเนี่ย เจ้าหางกลม เจ้าชมหางกลม สวัสดีค่ะขอบคุณที่แวะมาดูส้มๆนะคะ คนนี้เจ๊หมอกค่ะ คนนี้ส้มๆแมวหางกลมค่ะ จับหางเย็น จับหางเย็น สวัสดีตอนดึกๆนะครับ ชมสวัสดียังครับ ชมชมสวัสดียัง หว่า <laughs> จะเล่นจะเล่น เล่นโชว์เหรอคะพี่ส้ม พี่ส้มเล่นโชว์ครับ <laughs> ตอนนี้กำลังเมามันในการกัดถาด เอาถาดใหม่ให้ก็ไม่นอนค่ะ ชอบจริงๆถาดอันเนี้ย อยู่มาตั้งแต่เด็กๆ จนตอนนี้ตัวโตล้นถาดแล้ว เจ้าหางกลมกัดถาดโชว์อะครับ <laughs> ชมชมขอบคุณครับ หางเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เกิดมาหางก็เป็นแบบนี้เลยครับ บอกสิ ปกติจะไลฟ์ตอนเช้า จะพาน้องไปส่องนกค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าติดงาน วันนี้ก็เลยพามาดูตอนเย็น พามาดูตอนเย็นค่ะ คนนี้นะคะ คนนี้ชื่อเจ๊หมอกเป็นพี่สาวค่ะ พี่สาวของส้มครับ พี่หมอกเป็นแมวพูดเก่งขี้อ้อน แต่วันนี้ไม่พูดดึกแล้วค่ะ ถ้าเป็นตอนกลางวันพี่หมอกจะคุยเก่งมาก ส่วนชมชมส่วนส้มส้มชมชมอะครับ ตุงตุงกระดุงตุงกระดุงตุงตุง วายไปแล้วขึ้นไปเลย ขึ้นไปบนไป โอ้ยกระโดดขึ้นไปแล้ว กระโดดขึ้นไปแล้ว ชมสวัสดียัง ชมสวัสดีครับ โอ้โหชมครับกำลังไลฟ์ครับ ชมสวัสดียังครับ สวัสดีครับชมน่ารักไหมครับ ถามทุกคนสิ ชมน่ารักไหมครับ สวัสดีครับ ดูหางน้องเอ้ยดูหูน้องสิครับ <laughs> จริงๆเขาเป็นแมวใจดีมากส้มๆอ่ะ เกาคางให้ไหมเกาคาง เกาคางสวัสดีกัน สวัสดีครับ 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 <laughs> ใครเข้ามาแล้วฝากติดตามช่อง แล้วฝากดูคลิปด้วยนะครับ ส้มส้มชอบไปเล่นในสวน เราก็จะเก็บคลิปในสวนบ้างในบ้านบ้างค่ะ มาฝากทุกคนนะคะ ใครแวะเข้ามาก็ฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ มาดูแมวส้มก่อนนอนนะ มาดูเจ้าแมวส้มก่อนนอน ไหนพี่ส้มดูหางพี่ส้มสิ โชว์หางหน่อย น้องโชว์หางหน่อย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> อาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องจะนอนครับ ต้องอาบน้ำก่อนแล้วถึงจะนอนได้ครับ ถามทุกคนสิส้มน่ารักไหมครับ ส้มฝากช่องด้วยนะครับ ถ้าใครจะให้ส้มติดตามกลับ รบกวนเม้นไว้ด้วยนะครับ ส้มจะไปติดตามกลับครับ กำลังอาบน้ำเลยตอนนี้ เจ้าแมวหางกลม เดี๋ยวจะให้ใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวให้ดูหางนะคะ เขาเป็นแมวหางกลมค่ะ เขาเป็นแมวหางกลมนะคะ จุดเด่นของเขาคือหางค่ะ หางเขากลมตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะ โอ้โห พี่ส้ม พี่ส้ม พี่ส้มโชว์อาบน้ำขนาดนี้เลยเหรอครับ หืม สวัสดีครับ ชมชมสวัสดีครับ ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูนะครับ ตอนนี้ส้มกำลังอาบน้ำ เตรียมตัวจะนอนครับ ดีใจจังเลยมีคนเข้ามาดู ส้มนึกว่าจะไม่มีใครมาดูแล้ว เพราะว่าวันนี้มาไลฟ์ดึก ปกติส้มจะไลฟ์ตอนเช้าส่องนกครับ มาเด้อคนนี้เจ๊หมอก เจ๊หมอกเป็นพี่สาวนะครับ เป็นพี่สาวส้มนะครับ ขอบคุณมากนะคะ ฝากช่องเล็กๆของเด็กๆด้วยนะคะ ปกติเขาจะเข้าไปเล่นในสวนหอมค่ะ เป็นแมวมาเกิดในสวนผัก แล้วก็เราก็เลยเอามาเลี้ยง หางเขาจะกลมแบบนี้ค่ะ หางเขาจะกลมครับ กลมกลมกลม ไป ขึ้นไปนอนไป ฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้ว ถ้า ถ้าได้ไลฟ์ตอนส่องนก ชมฝากทุกคนเข้ามาดูด้วยนะครับ เดี๋ยวส้มจะขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เจ๊หมอก เจ๊หมอกขอตัวไปนอนก่อน ไว้มาดูหมอกใหม่นะคะ ปกติน้องขี้อ้อนมากค่ะ บอกสิ ปกติหนูขี้อ้อนที่สุดเลย แต่วันนี้หนูง่วงค่ะ พี่หมอกแมวขี้อ้วนและแมว เอ้ย พี่หมอกแมวขี้อ้อนแล้วก็คุยเก่งมาก พุงอ้วน ใช่ใช่ค่ะ น้องกินเก่งมากค่ะเนี่ยค่ะ <laughs> ทุดๆหางก็กลมค่ะ หางก็กลมแบบนี้ค่ะ หางกลม พุงก็กลมใช่ไหมคะพี่ชม พุงพี่ชมก็กลมเนี่ย คนนี้ก็กลม แต่คนนี้ขี้อ้อนมาก ถ้าเห็นตอนกลางวันน้องจะคุยเก่งมากค่ะ ฝากดูคลิปด้วยนะคะ เจ๊หมอกฝากก่อน ฝากดูคลิปหนูด้วยนะคะ หนูชอบเล่นกับส้มๆในสวน บอกสิคะ บอกสิคะ วันนี้หนูจะขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ไว้มาดูหนูอีกนะ ขอบคุณค่ะ หนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ